ได้อยู่ในถังขยะ
เร็วๆมา อ่ะ ชื่ออะไรคะ
เออ
ชื่อน้องก้าวชื่ออะไรคะ
เคนมาแล้วเหรอ
ชื่อโบ๊ทชื่ออะไรคะ
ชื่อเนทค่ะ
ชื่อเน็ตค่ะ ชื่ออะไรคะ
ออมสินค่ะ
ออมสิน วันนี้มาทำอะไรกันคะเนี่ย
น้องตายอ่ะ
ชอบไหมคะกิจกรรมนี้
รวบรวมโค
นี่จริงๆนะ คือ ตอนฉันเป็นเด็กอะฉันไม่ชอบกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเลย แต่พวกเธอชอบถือว่าแบบดีมากเลยนะ
รวดเร็ว perfect มาก
ชอบมากเลยเหรอ
ครูไปเอาเค้กมาเหรอ
อืม
เออเองไม่ไปเข้าห้องน้ำมันแต่ อะไร
เอาทำไมอ่ะเจอกูแซกจำสแกร์รอบสอง
ไม่ไปเยี่ยว ไม่ไปโว้ยกูรู้กูกลัว รู้ทันเขา
เออใช่กูก็กลัว กินต่อ
รู้ทันเขาแล้วกันนะว่าเขาจะหลอกกูแน่
อร่อยไหม
ก็มากโคมึงห้องน้ำเหรอ
ไม่รู้อะ
ใคร